สวัสดีครับ ผมจะมาขอเป็นตัวแทน พ่อแม่พี่น้อง ชาวแพทย์แผนไทย ทุกคนนะครับ ผมนายบรรพต เชยราชนายกสมาคม แพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ ขอมาเป็นตัวแทน พ่อแม่พี่น้อง ชาวแพทย์แผนไทยทุกคนนะครับ มาร่วมกันตั้งเป็นกระทรวงการแพทย์แผนไทย ให้แพทย์แผนไทยปกครองกันเอง ไม่ต้องขอแยกออกจากที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้ว อาชีพแพทย์แผนไทยของพวกเราไม่ได้รับการเติบโตทุกทีนะครับ ไม่ได้รับการพัฒนานะครับ แล้วที่จะทำยาให้กับคนป่วยที่เจ็บป่วยปวดหลังปวดเอวชาไปนิ้วมือนิ้วเท้า แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รู้จัก สาขาเวชกรรมไทย สาขาเภสัชกรรมไทย สาขาผดุงครรภ์ไทยนะครับ เป็นจำนวนมากมายที่คนไม่ได้รู้นะครับ เราจะได้มาทำเป็นกระทรวงการแพทย์แผนไทยขึ้นมา แล้วก็จะขอเชิญชวนประชาชนทุกท่าน ยุบกรมการแพทย์แผนไทย เปลี่ยนมาเป็นกระทรวงแพทย์แผนไทย จะได้อนาคตของพวกเราจะได้ดีขึ้น เพื่อหมอแพทย์แผนไทยรุ่นใหม่ทุกคน จะได้มืนตาอาปากได้ ก็ขอให้พี่น้องชาวแพทย์แผนไทย รุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นปู่ย่านะครับ มาช่วยกันทำเพื่ออนาคตของลูกหลานครับ ขอบคุณครับ